ฮัลโหลค่ะ พอดีว่า Jamiie pop up trip ไปเกาหลีนะจ๊ะ ก็เลยเพิ่งไปทำ K eta มานะคะ เมื่อวันที่ 18 ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนฟังว่ารอนานไหมนะคะแล้วก็กรอกยังไงรูปยังไงบ้างนะคะ ไปดูกัน นี่เลยนะคะ เพิ่งขอไปเมื่อวันที่ 18 นะคะ ตอนบ่ายโมง7นาทีนะคะ ผลออกวันที่ 19 นะคะ ตอน3ทุ่ม50นาที ผลคือได้ไปเกาหลีนะคะ แต่อย่างที่บอกอันนี้มันไม่ใช่การการันตีว่าจะได้เข้านะคะ อันนี้เป็นการแค่ pre screening เฉยๆนะคะ เป็นการขอ electronic นะคะ travel authorization นะคะ ไม่ใช่การขอวีซ่านะจ๊ะ คราวนี้ก็คือจะมาเล่าประสบการณ์การขอนะคะ ก็คือ Jamiie ขอเองกรอกเองนะคะ ไม่ผ่านเอเจนต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ กรอกเองทุกอย่างนะคะ กรอกตามความจริงนะคะ จริงๆในการกรอกนะคะ ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องเขียนนะคะว่าเราจะไปวันไหนก็ได้เขาเขียนว่าไม่จำเป็นนะ อันนั้นไม่ใช่ required นะ แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรตอนที่เราต้องไปอยู่เกาหลีนะคะ ก็ลองเลือกดูโรงแรมก่อนก็ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องจองนะคะ แล้วก็กรอกเข้าไปนะคะ ว่าเออเราจะไปอยู่ที่นี่นะคะ เบอร์โทรประมาณนี้ แต่ถ้าเราจะไม่อยู่ที่นี่จริงๆ อย่าลืมเข้าไปแก้ไขข้อมูลใน K eta นะคะเขาเขียนโน้ตไว้นะว่า ตรง remark นะคะว่าถ้าเกิดข้อมูลนะคะ ที่กรอก K eta ไม่ตรงกับข้อมูลที่ที่เราอยู่จริงๆในเกาหลีนะคะ เราจะโดนปฏิเสธการเข้าเมืองนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ ต้องขีดเส้นใต้เลยนะ ใครที่กรอกไปแล้วแล้วจะไปอยู่ที่ไหนที่นู่นที่นี่แล้วสุดท้ายแล้วตอนไปเข้าเมืองอ่ะ ต้องกรอกให้ตรงและต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะคะ ถ้าเราจะใช้ K eta ซ้ำเราต้องเข้าไปเปลี่ยนทุกครั้งนะจ๊ะ อันนี้คือเขาเขียนไว้ใน remark เลยนะตอนกรอกนะคะ ส่วนรูปนะคะ Jamiie ใช้รูปบ้งมากไปดูกัน
What?
อันนี้คือรูปที่ดิฉันใช้สมัคร K eta นะคะ ก็คือไม่แต่งหน้าค่ะ อันนี้ใช้แอปถ่ายรูปพาสปอร์ตถ่ายรูป ID อะไรเงี้ย ให้เขาแต่งเป็นพื้นขาว background ให้นะคะ ก็คือถ่ายด้วยกล้องหน้ามือถือนะคะ แล้วก็เปลี่ยนพื้นขาว background เฉยๆ เท่านั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นคือเราแค่กรอกตามความจริงนะคะ รูปนะคะ แค่ให้เห็นหน้าชัดเจนนะคะ ตาม requirement เขาเห็นหูนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินถ่ายแบบทำวีซ่าจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยรูปที่ดิฉันถ่ายเนี่ยเป็นประมาณเนี้ยเนาะไงก็จะมีรีวิวการไปเที่ยวเกาหลีภายใน 3 วันนะคะ จะบินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปเที่ยวเกาหลีทริปนี้ไม่luxury นะคะ จะเป็นทริปแนวแบบประหยัดนะคะ เพราะหนึ่งคือเราไปดูงานด้วยนะคะ ไปดูสินค้าด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการมาให้ดูกันว่างานสินค้างาน trade show ที่เกาหลีเป็นยังไงบ้าง ตัวเองก็ไม่เคยไปเหมือนกันปกติจีนญี่ปุ่นนะคะ ส่วนประเทศอื่นเนี่ยยังไม่เคยไปของเกาหลียังไม่เคยไปนะคะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงอยากรู้ว่า trade show ที่เกาหลีเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็เอามาเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย